สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุล ดวงของเพื่อนๆช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวราศีตุลด้วยนะเจ้าคะ ตัวตนของชาวราศีตุลช่วงนี้ อัศวินถือถ้วย จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้คุณ มีคนหยิบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้คุณ เออ เดี๋ยวนะ ขอดูเพิ่มอีกนิดนึง ดูคำอธิบายมันจะสั้นไปหน่อย อัศวินถ้วย มีโอกาสหรือข้อเสนอใหม่ๆ ใช่แล้วแหละ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสและข้อเสนอใหม่ๆมาให้คุณ อัศวินถ้วยความหมายมันสั้นมากเลย หรือมีความรักที่ชื่นมื่น ช่วงนี้อะนะ มีความโรแมนติก มีความฉลาดเฉลียว เป็นคนฉลาดเฉลียว สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ ราชินีถ้วย ช่วงนี้จะต้องอยู่นิ่งๆ รักษาสิ่งที่มีเอาไว้ ต้องประหยัดอดออม ใช้จ่ายแบบประหยัด สิ่งที่คุณคาดหวัง The Chariot คุณคาดหวังที่จะบุกตะลุยฝ่าฟันอุปสรรค ให้ประสบความสำเร็จให้จงได้ หรือบางท่านก็อาจจะคาดหวังการเดินทาง เดินทางต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือว่าบางท่านอาจจะอยาก อยากไปสมัครงานไอ้บริษัทผลิตรถยนต์หรือเปล่า ผลิตรถยนต์อะไหล่รถยนต์ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน ถ้าไม่ใช่เรื่อง เอ่อ อยากเดินทางนะ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว หนึ่งไม้เท้า ใครที่สมัครงานเอาไว้อะ จะได้เริ่มงานใหม่ จะได้รับการเรียกตัว หรือบางคนที่เป็นนักคิดก็จะมีไอเดียใหม่ ความคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ ว่างั้นเหอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานน่ะนะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ห้าไม้เท้า การเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ แย่งชิง ก็พูดง่ายๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานอีกนั่นแหละ คือถ้าใครไปสมัครงานอยู่ก็คงจะมีตัวเลือกเยอะอะนะ เราก็ต้องพยายาม เอ่อ พยายามติวตัวเองให้ดีให้ให้ให้มีจุดเด่น ถ้าเผื่อไปสมัครงานน่ะ ก็จะได้มีโอกาสได้รับเลือกมากกว่าคนอื่น หรือบางท่านที่มีบริษัทมีร้านหรืออะไรแบบเนี้ย ก็คงจะมีคู่แข่งเยอะนะ แบบขายของเหมือนเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ เอ่อเทียบเท่ากับคู่แข่งหรือให้ดีกว่าคู่แข่ง ทำให้เรามีลูกค้ามากกว่าอะไรแบบนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ The Magician เป็นคน เป็นลักษณะของคนที่ คุณอาจจะได้เจอบุคคลลักษณะนี้คือเป็นคนฉลาด เฉลียวฉลาด อย่างรู้ดินน้ำลมไฟ และมีความ เอ่อ ฉลาดแกมโกงนิดๆอยู่ในตัวน่ะนะ หรือถ้าเป็นดวงทั่วๆไปเนี่ย The Magician ก็หมายถึงว่าช่วงนี้ถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรเนี่ย ให้คุณดำเนินการได้เลย ผลสำเร็จมีเยอะมาก มีเปอร์เซ็นต์เยอะมาก แต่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  ก็ต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วยอะนะ เรื่องโรคระบาดอะไรพวกเนี้ย ก็ให้ดูทิศทางลมด้วยว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะมีผลกระทบไหมนะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่โลกเราปกติไม่ได้เป็นโรคระบาดแบบนี้ก็ไพ่ใบเนี้ยคือ ถ้าคุณเริ่มต้นอะไรเนี่ยคือมันจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จมากเลย แต่ก็อย่างที่รู้นะ สถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ใช่ไง ก็ต้องดูทิศทางด้วยว่าอันไหนมันใช่ไม่ใช่ เออ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขราชาไม้เท้า อืม ราชาไม้เท้าเนี่ย อาจจะหมายถึง เจ้าของกิจการ หรืออาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้อะนะ ชาวตุล แต่มันมาอยู่ในสิ่งแก้ไขเนี่ย ราชาไม้เท้านี่มันคือมันเกี่ยวกับงาน หรือตัวคุณเองอ่ะอาจอาจจะอยากมีความคิดว่าอยากจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นผู้รับเหมาเอง อยากมีความมั่นคง อยากประสบความสำเร็จเอง หรือบางคนก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับหัวหน้าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะไพ่คำแนะนำ สิบดาบ ไพ่ออกมาเตือนคุณว่า ให้คุณหยุดคิดหยุดเครียดซะนะ แล้วคุณอาจจะมองเห็นทางออกที่สดใส คิดไปเครียดไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น หยุดคิดหยุดเครียดแล้ว คุณจะมีไอเดียบรรเจิดหมายถึงจะมองเห็นทางออกของปัญหาน่ะ หรือถ้ามันไม่มีทางออกของปัญหาจริงๆ คุณก็ไม่ต้องไปเครียดมันแล้ว เครียดไปก็เท่านั้น ถ้ามันทำอะไรไม่ได้เราก็ อยู่กับปัญหามันตรงนั้นแหละ แต่เราจะไม่คิดไม่เครียดแล้วไง คือเราปรับตัวน่ะ หรือบางท่านเนี่ยไพ่อาจจะ อาจจะแนะนำคุณว่าเอกสารบางอย่าง เอกสารบางอย่างของคุณน่ะมันกำลังจะหมดอายุ ฮะคุณจะต้องไปต่อไม่ว่าจะเป็น เอ่ออะไรก็ตามอ่ะเอกสารธนาคารบัตรประชาชน ใบขับขี่ หรือว่า สัญญาเช่าอะไรพวกเนี้ยมันกำลังจะหมดอายุลงอะนะคุณต้องไปต่ออายุ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ การปฏิเสธที่จะตัดสินใจ การปฏิเสธที่จะเลือก คือปิดหูปิดตาตัวเองอะไม่เลือกไม่ว่าจะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองด้วย สองดาบเป็นการปฏิเสธ ความรู้สึกของตัวเองด้วยอะนะ เอาง่ายๆก็คือการปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองก็คือ ดาบ อาจจะอยาก ติดต่อสื่อสารกับใครหรือเปล่าแต่ อีโก้มันค้ำคอก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่ติดต่อดีกว่าไม่ขอความช่วยเหลือดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เช่นกันนะคะ ไพ่ใบสรุปของคุณคือสองถ้วยชาวราศีตุล ไพ่สรุปของคุณ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง ชีวิตคู่ ที่ละหองละแหงกันก็จะกลับมาสามัคคีกัน หรือบริษัท พนักงาน เอ่อ ผู้ร่วม ธุรกิจใหม่ๆก็จะเข้ากันได้ดีสามัคคีให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เอาง่ายๆก็คือทุกเรื่องอะในชีวิตของคุณช่วงเนี้ย จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี การงานความรัก แต่การเงินไม่ค่อยจะพูดถึงอะนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงานกับความรักมากกว่าคือ จะสามัคคีปองดองกันดี โอเคค่ะ ชาวราศีตุล แม่หมอขอจบการทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่หมอสำหรับการทำคลิปวิดีโอต่อไป ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูดวงช่องแม่หมอแล้ว รู้สึกว่าโอ้มันตรงนะ ก็แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย ชาวราศีตุลช่วงนี้